สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับป้าแมงอีกเช่นเคยนะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือ ป้าแมงกำลังต้มปลาดุกนะคะต้มปลาดุกในน้ำปลาร้านะคะ ต้มปลาดุกน้ำปลาร้าค่ะ ป้าแมงจะทำแจ่วโค่นนะคะหรือป่นโค่นนะคะ ปลาดุกนาตอนที่ สูบน้ำนะคะคลองสูบน้ำคลองเพื่อที่จะจับปลานะคะตอนนี้ได้ปลาดุกนาอยู่ ป้าแมงกำลัง ต้มน้ำปลาร้าอยู่ค่ะจะทำแจ่วโค่นนะคะเป็นเมนูวันนี้ค่ะ แจ่วโค่นหรือป่นโค่นนะคะคอยติดตามตอนต่อไปค่ะว่าหน้าตา แจ่วโค่นหรือป่นโค่นของปลาดุกนะคะปลาดุกน้ำปลาจะทำอย่างไรนะคะจะมีหน้าตาอย่างไรนะคะโอเค อันนี้แจ่วค่ะ ทำแจ่วต่างหากนะคะแล้วค่อยไป ราดปลาดุกที่ป้าต้มน้ำปลาไว้น้ำปลาร้าไว้ค่ะ ปลาดุกต้มน้ำปลาค่ะ นี่ก็คือแจ่วนะคะ เขาเรียก ทำปลาดุกเป็นตัวๆอย่างนี้แล้วแจ่วราดเขาเรียกแจ่วโค่นหรือป่นโค่นค่ะท่านผู้ชม เมนูเด็ดค่ะ เมนูอาหารจานเด็ดนะคะ แบบบ้านๆวิถีบ้านๆค่ะแจ่วโค่นปลาดุกนะคะ หรือปลาดุกป่นปลาดุกป่นโค่นปลาดุกค่ะที่เราทำเป็นตัวๆอย่างนี้เขาเรียกแจ่วโค่นหรือป่นโค่น ภาษาบ้านป้าแมงเนาะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ โอเคค่ะ ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ